ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TalkTASY เล่าซีรีส์ ความเดิมตอนที่แล้ว รูปของชุนและมินามิที่กำลังขึ้นที่พักถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย จนเกิดข่าวลือว่าชุนอาจจะมีแฟนแล้ว ทั้งคู่จึงต้องอยู่ในห้องนั้นด้วยกัน จนกว่าอูซุอิผู้จัดการของชุนจะมาจัดการเรื่องในตอนเช้าทำให้มินามิต้องใช้เวลาอยู่กับคนที่เธอแอบชอบตลอดทั้งคืน ระหว่างที่ชุนจัดเตรียมที่นอนบนโซฟา เขาบอกให้มินามิไปนอนบนเตียงของเขา แต่เธอกลับปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าอาจจะดูไม่เหมาะสม ที่จริงแล้วมินามิรู้สึกว่าเตียงของเขาเป็นเหมือนของศักดิ์สิทธิ์สำหรับแฟนคลับอย่างเธอ จึงขอยืนยันว่าจะนอนบนโซฟาแทน ระหว่างนั้น มินามิตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ เธอแอบมองไปทางห้องของชุน แล้วคิดว่าเขาจะหลับลงไหม เพราะถ้าเขานอนไม่หลับเพราะเธอ เธอก็คงรู้สึกไม่ดี ไม่นาน มินามิเดินไปที่หน้าห้องของเขา ประตูที่แง้มไว้อยู่แล้วทำให้เธอมองเห็นชุนที่กำลังนอนหลับอยู่ เธอคิดว่าแม้ตอนหลับเขาก็ยังดูดีเหมือนฉากในละคร ก่อนจะพยายามสงบสติอารมณ์ และห้ามตัวเองไม่ให้คิดอะไรเกินเลย ดึกดื่นหลังจากมินามิหลับไป ชุนออกมาจากห้องเพราะหิวน้ำ เขาเห็นเธอนอนหลับอยู่บนโซฟา จึงหยุดมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเผลอยื่นมือไปลูบหัวเธออย่างเบามือ แต่พอมินามิลืมตาตื่นขึ้นมา ทั้งคู่ก็สบตากันโดยไม่ตั้งใจ บรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบและความเขินอายที่อธิบายไม่ถูก จู่ๆ รองประธานนิกาอิโดะก็เข้ามาที่ห้องของชุนในตอนดึก เขาบอกว่าทราบเรื่องจากอุสุอิและเป็นห่วงจึงรีบมาดู ทำให้ทั้งชุนและมินามิตกใจและร้อนรน เพราะกลัวว่าจะถูกเข้าใจผิดว่าเธอมาค้างที่ห้องของเขา ทั้งคู่จึงรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างลนลานก่อนเปิดประตูให้เขาเข้ามา ไม่นานอุสุอิก็ตามมาถึง เขาบอกว่ามีนักข่าวอิสระคนหนึ่งกำลังซุ่มอยู่ด้านล่างพร้อมกล้องในมือ ตั้งใจจะหาหลักฐานยืนยันข่าวลือที่หลุดออกไป ทุกคนในทีมจึงรีบหาทางจัดการและป้องกันไม่ให้เรื่องนี้บานปลายกลายเป็นข่าวฉาว ผู้จัดการอุซุอิเป็นคนลงมารับหน้านักข่าวก่อน จากนั้นทุกคนก็รวมตัวกันเพื่ออธิบายให้เข้าใจตรงกัน โดยบอกว่าสาเหตุที่มินามิมาไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นการมาประชุมเพื่อเตรียมกิจกรรมการกุศลของบริษัท ส่วนของที่เห็นมีการขนเข้าออกนั้น เป็นของสำหรับนำไปประมูลเพื่อช่วยเหลือเด็กๆเท่านั้น อุสุอิขู่เขาว่าถ้ายังไม่กลับจะแจ้งตำรวจทันที เมื่อนักข่าวได้ยินอย่างนั้นก็ยอมกลับไปทำให้ทุกคนรอดจากการถูกแฉไปอย่างหวุดหวิด หลังเหตุการณ์สงบ มินามิรู้สึกผิดที่ทำให้เรื่องบานปลาย ส่วนรองประธานนิกายอิโดะก็อาสาขับรถไปส่งเธอถึงบ้าน พร้อมบอกว่าไม่ต้องคิดมาก เมื่อกลับถึงบ้าน มินามิลังเลอยู่นานว่าจะส่งข้อความขอบคุณชุนดีหรือไม่ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจส่งไป เขาตอบกลับมาสั้นๆว่าไม่เป็นไร แต่ดันพิมพ์ผิดทำให้เธอเผลอยิ้มออกมา เพราะเห็นว่าเขาก็มีมุมน่ารัก และเป็นธรรมดาเหมือนคนทั่วไป วันถัดมาที่บริษัทมีพนักงานใหม่ชื่อ อิโตะฮารุกะ เข้ามาทำงานในฝ่ายเลขานุการ ทุกคนให้การต้อนรับเธออย่างอบอุ่น ขณะนั้นชุนออกมาจากห้องทำงานเพื่อจะออกไปข้างนอกพอดี มินามิจึงรีบเดินออกไปพร้อมเขา ฮารุกะมองตามทั้งคู่ด้วยสายตาที่ดูแปลกไปเล็กน้อย ตอนเย็น มินาโตะน้องชายของมินามิมาหาเธอที่ห้อง พร้อมของฝากจากแม่ เขาตกใจเมื่อเห็นว่าของสะสมเกี่ยวกับไอดอลที่พี่สาวเคยชอบหายไปหมด จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น มินามิอธิบายว่า ตอนนี้ชุนได้กลายเป็นประธานบริษัท และเธอทำงานเป็นเลขาของเขา มินาโตะดีใจที่พี่สาวได้ใกล้ชิดกับคนที่ชอบทุกวัน แต่เขายังอดสงสัยไม่ได้ ว่าการที่มินามิยอมเก็บของสะสมทั้งหมดไว้แบบนี้ อาจเป็นเพราะเธอกำลังมีความรู้สึกบางอย่างเกินกว่าแฟนคลับ มินามิที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธทันที ในคืนนั้น มินามินอนไม่หลับอยู่บนเตียง เธอได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้นจากข้างล่าง จึงลุกไปดูทางหน้าต่าง และเห็นชุนยืนรออยู่ เธอรู้สึกประหลาดใจที่เขามาที่นี่ตอนดึก แต่ก็รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเขาเข้ามาในห้อง มินามิจึงขอตัวไปชงชาให้ แต่ชุนกลับเข้ามากอดเธอไว้แน่น ระหว่างนั้นชุนได้ยินเสียงดังจากตู้เก็บของ เมื่อเขาเปิดตู้ของสะสมทั้งหมดเกี่ยวกับเขาร่วงลงมาทับเต็มตัว มินามิพยายามอธิบายว่า เธอไม่ได้ตั้งใจปิดบัง เพียงแต่ก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นแฟนคลับของเขา หลังจากนิ่งไปครู่หนึ่ง ชุนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบว่า ขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอเป็นแค่ไอดอลกับแฟนคลับก็พอ จากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมา สุดท้ายเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนั้น กลับเป็นเพียงความฝัน มินามิตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกว่างเปล่า เช้าวันต่อมา มินามิไปทำงานตามปกติ และแจ้งตารางงานให้ชุนตามหน้าที่ ชุนชวนเขาไปเยี่ยมประธานคนเก่าที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล โดยบอกว่ามีเรื่องงานที่ต้องอธิบายให้ท่านฟัง และถ้ามินามิไปด้วยจะช่วยอธิบายได้ดีกว่า เธอจึงตอบตกลงทันที ที่โรงพยาบาล เขาเล่าถึงวันที่ขอให้ชุนมารับตำแหน่งแทน ตอนนั้นชุนแม้จะลังเล แต่ก็ยอมรับทันที เพราะอยากช่วยทั้งปู่และพนักงานในบริษัท ชุนพูดติดตลกว่า ในตอนนั้นปู่ดูเหมือนกำลังเล่นละครอยู่ ส่วนปู่ก็ยิ้มรับ พร้อมบอกว่าที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเขาเป็นปู่ของชุนนั่นเอง ชุนเล่าให้ปู่ฟังว่าการต้องทำหน้าที่ทั้งประธานบริษัทและนักแสดงในเวลาเดียวกัน เป็นเรื่องที่เหนื่อยมาก แต่ปู่ก็ให้กำลังใจว่าอย่าเพิ่งท้อ เพราะทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ขณะนั้นมินามิที่กำลังจะเดินเข้ามาในห้อง บังเอิญได้ยินทั้งคู่คุยกันพอดี ชุนบอกกับปู่ว่านับตั้งแต่เขามารับตำแหน่งประธาน เขายิ่งรู้สึกเคารพและนับถือปู่มากขึ้นกว่าเดิม ปู่ตอบกลับว่าถ้ามีใจที่จะทำก็ย่อมทำสำเร็จได้แน่ ชุนเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่ปู่จะสังเกตเห็นสีหน้าที่ดูไม่สบายใจ และพูดขึ้นว่า เขารู้ดีว่าหลานต้องเจอกับความกดดัน เขาจึงยอมยกมือขวาของเขาให้ชุนไป คำพูดนั้นทำให้ชุนเข้าใจทันทีว่า ปู่หมายถึงมินามิ เขานึกถึงภาพที่มินามิคอยให้กำลังใจเขาในทุกช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วรู้สึกขอบคุณปู่ พร้อมบอกว่า เพราะเมื่อมีเธออยู่ เขารู้สึกว่าตัวเองสามารถทำได้ทุกอย่าง มินามิที่ยืนฟังอยู่ไม่ไกล รู้สึกดีใจและซาบซึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน ส่วนปู่เองก็ยิ้มอย่างพอใจ เมื่อมินามิเดินเข้ามาในห้อง ปู่ฝากให้เธอช่วยดูแลชุนแทนตน เธอรับปากด้วยความตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุด ระหว่างทางกลับ ชุนแสดงความใส่ใจและดูแลมินามิอย่างอ่อนโยน เมื่อมือของทั้งคู่สัมผัสกัน จนมินามิเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่า บางทีเธออาจจะชอบเขาจริงๆ และความรู้สึกของชุนเองก็ดูเหมือนเขาเองอาจจะรู้สึกเช่นเดียวกัน ฮารุกะได้ยินคนในออฟฟิศพูดถึงความสนิทสนมระหว่างมินามิกับชุน ระหว่างพักเบรก เธอบังเอิญเจอมินามิในห้องน้ำจึงถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ มินามิปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าทั้งหมดเป็นเรื่องงาน ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ฮารุกะยังคงสงสัย ระหว่างนั้น ทีมประชาสัมพันธ์ของบริษัทเกิดปัญหากระทันหัน เมื่อนางแบบที่เตรียมไว้สำหรับถ่ายแบบไม่สามารถมาทำงานได้ จึงขอให้มินามิช่วย แม้ในตอนแรกมินามิจะลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมช่วย เมื่อเธอสวมชุดออกมา เธอดูสวยและสง่างามเกินคาด การโพสท่าของเธอดูเป็นธรรมชาติและมีเสน่ห์ ทีมงานต่างชื่นชมไม่ขาดปาก ขณะนั้นชุนเดินเข้ามาดูการถ่ายทำพอดี เขามองมินามิอยู่ครู่หนึ่งด้วยสายตาชื่นชม ก่อนเอ่ยกับทีมงานว่า ขอให้เก็บชุดที่มินามิใส่ไว้ให้เขาก่อน แล้วเขาจะนำมาคืนในวันรุ่งขึ้น คืนนั้น ชุนตัดสินใจชวนมินามิไปร่วมงานเลี้ยงในฐานะคู่ร่วมงาน เนื่องจากแขกส่วนใหญ่ที่มาร่วมงานต่างมีคู่มาด้วย มินามิรู้สึกลังเลและถามเขาว่า การที่เธอไปด้วยจะเหมาะสมหรือเปล่า ชุนตอบทันทีว่าเขาอยากให้เป็นเธอ เพราะเธอคือคู่ของเขาในงานครั้งนี้ ก่อนจะอธิบายเลี่ยงๆว่า หมายถึงในฐานะเลขาของเขา หลังจากจบงานเลี้ยง ทั้งคู่เดินกลับด้วยกัน ท่ามกลางความเงียบสงบของยามค่ำ มินามิพูดขึ้นว่า งานเลี้ยงคืนนี้สนุกมาก ชุนตอบว่า ใช่ มันเยี่ยมมาก ก่อนจะเสริมขึ้นว่า สิ่งที่เขาหมายถึงไม่ใช่งานเลี้ยง แต่คือมินามิต่างหาก มินามิชะงักไปเล็กน้อย รู้สึกเขิน แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าอาจฟังผิดหรือเข้าใจผิดไปเอง เพราะเขาคงไม่คิดอะไรเกินเลยกับเลขาธรรมดาอย่างเธอ เพื่อเปลี่ยนเรื่อง เธอพูดขึ้นว่า ชุดที่เธอสวมในคืนนี้ดูหรูหรากว่าปกติ และทำให้รู้สึกแปลกตา ชุนตอบกลับอย่างไม่ลังเลว่า ชุดทำงานที่เธอใส่ทุกวันก็สวยไม่แพ้กัน ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า สิ่งที่สวยที่สุดไม่ใช่ชุด แต่อยู่ที่ตัวเธอเอง จากนั้นเขาก้าวเข้ามาใกล้และจูบเธอเบาๆ พร้อมพูดว่า เขาอาจจะเริ่มชอบเธอเข้าแล้ว เรื่องราวของมินามิและชุนยังไม่จบ ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เริ่มชัดเจนขึ้นทีละน้อย แล้วความลับของเธอจะปิดมิดหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะ